เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลค่ะ วันที่ 1 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา จ่าอากาศเอกเสกสรรจันทร แกนนำเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้ฟ้องคดีที่ 1 เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 ศาลปกครองเพชรบุรีมีคำสั่งในคดีหมายเลขดำที่ ส2/2565 สั่งกำหนดวิธีการเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนพิพากษา ปมทิ้งน้ำเสียลงหาดให้เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ปิดจุดระบายน้ำล้นที่ฝายน้ำล้นทุกจุด และทำการซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง พร้อมให้ผู้ว่าประจวบหาวิธีการแก้ไขกรณีมีน้ำฝนจำนวนมาก เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมโดยให้ดำเนินการทันที ซึ่งเป็นคำสั่งที่กำหนดมาตรการหรือวิธีการเพื่อบรรเทาทุกข์ชั่วคราวก่อนคำพิพากษา จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น ล่าสุดจากการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่ายังไม่มีมาตรการใดที่มีการแสดงเจตนาเพื่อปฏิบัติตามคำสั่งศาล จ่าอากาศเอกเสกสรรกล่าวว่า ปัจจุบันที่บริเวณท่อใต้สันเขื่อนด้านหน้าโรงแรมหาดทอง ยังมีน้ำจากชุมชนไหลลงชายหาดตามปกติ และในท่อน้ำเสียบางจุดบนถนนสู้ศึก ภายหลังเจ้าหน้าที่ศาลปกครองได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ยังมีการนำแผ่นพลาสติกไปปิดกั้นน้ำเสียในท่อ ไม่มีการดำเนินการป้องกันน้ำเสียลงหาดเป็นการถาวรตามที่ศาลมีคำสั่ง จึงทำการบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เพื่อส่งหลักฐานให้ศาลปกครองพิจารณา และสำเนาข้อมูลตามคำสั่งศาลปกครอง ส่งเป็นเอกสารเพิ่มเติมให้คณะกรรมการปปช.ประกอบการพิจารณาคำร้องหลายสำนวน ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2565 หลังจากมีการร้องเรียนการดำเนินการของผู้บริหารระดับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ผู้ว่าประจวบควรสนใจเรื่องนี้แม้ว่าจะใกล้เกษียณในเดือนกันยายนนี้ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ควรออกมาชี้แจงกับประชาชนว่าในสมัยที่ทำหน้าที่เป็นสมาชิกสภาเทศบาล วาระพิเศษตามมาตรา 44 ก่อนจะหมดวาระมีการเลือกตั้งใหม่เมื่อ 2 ปีก่อน นายกซึ่งเป็นสท.ในขณะนั้น ได้ยกมือในสภาเทศบาลเห็นชอบให้ใช้งบ 17 ล้านบาท เมื่อนายกชนะการเลือกตั้งได้ทำหน้าที่ฝ่ายบริหาร จากนั้นเมื่อเดือนกรกฎาคม 2564 ได้เสนอข้อญัตติขอใช้งบเพิ่มอีก 700,000 บาท เป็นค่าที่ปรึกษาสภาก็ยกมือให้ เนื่องจากมีสท.รายหนึ่งอภิปรายว่าโครงการนี้มีประชาชนร้อยละ 99 ต้องการให้ใช้งบทำโครงการ เพื่อไม่ให้น้ำเสียไหลลงทะเล โดยจัดทำสถานีสูบที่ 4 ที่ 5 บนถนนเลียบหาดตั้งแต่หน้ากองบิน 5 ถึงโรงสูบข้างศาลจังหวัด แต่ปัจจุบันยังไม่มีการทำโครงการนี้ ซึ่งเป็นประเด็นที่คณะกรรมการปปช.ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จ่าอากาศเอกเสกสรรกล่าว ต่อมานายนิพนธ์สุวรรณนาวารองประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมสำรวจปัญหาการปล่อยน้ำเสียลงหาดด้านหน้าโรงแรมหาดทอง ซึ่งมีกลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำ หลังมีคำสั่งศาลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการทันที โดยนายนิพนธ์กล่าวว่าไม่แน่ใจว่าอำนาจของศาลปกครองจะมีแค่ไหน เมื่อศาลสั่งแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือน แต่ถึงที่สุดหน่วยงานควรปฏิบัติตาม เพื่อให้คำสั่งศาลมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งของประชาชน หากหน่วยงานต่างๆดำเนินการแล้วมีปัญหาติดขัด ก็ควรจะแจ้งให้ประชาชนรับทราบ เนื่องจากที่ผ่านมามีการปล่อยน้ำเสียจากชุมชนลงชายหาด จะมีผลกระทบกับการท่องเที่ยว ขณะที่มีผู้ประกอบการรายใหญ่หลายราย ในเมืองประจวบปฏิเสธการจ่ายค่าบำบัดน้ำเสียให้เทศบาล เนื่องจากเห็นว่าระบบบำบัดน้ำเสียปัจจุบันยังไม่มีมาตรฐาน ไม่มีการปรับปรุงมานานกว่า 25 ปี
คือพวกเราชาวบ้านธรรมดาเราไม่รู้หรอกครับว่าอำนาจศาลปกครองมีแค่ไหน แต่ในเมื่อศาลปกครองมีคำสั่งว่าต้องภายในกี่วันออกมาแล้วเนี่ยหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครอง เพื่อว่าให้คำสั่งศาลปกครองเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พึ่งของประชาชนได้นะครับไม่งั้นวันหลังศาลประชาชนร้องเรียนอะไรศาลปกครองร้องเรียนเสร็จแล้วศาลปกครองสั่งมาแล้ว หน่วยราชการไม่ปฏิบัติตามก็ได้ เดี๋ยวว่าอันนี้ก็เป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ได้นะก็ฝากและฝากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องด้วยว่าในเมื่อศาลปกครองสั่งมาแล้วในฐานะท่านที่ก็เป็นหน่วยราชการเหมือนกันท่านก็ควรจะปฏิบัติตามศาลปกครอง นะครับส่วนถ้าทำแล้ว ติดขัดยังไง ทำได้ไม่ได้ก็แจ้งให้เราทราบแจ้งให้ประชาชนทราบว่า ทำแล้วมันจะกระทบอะไรบ้าง นะครับคือประชาชนยินดีครับยินดีที่จะรับฟัง คือถ้าท่านทำไม่ได้จริงๆก็อธิบายประชาชนทราบมาเลยว่า เรายังทำไม่ได้นะต้องใช้เวลากี่วันกี่เดือนนะถึงจะทำได้นะครับน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ